เอาไปด้วยครับพี่
ไปไปไปเฮ้ยเอ้าเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับเหมือนกันเลย
เอาโอ้โห เหมือนกันเลยอะ
เราเฮ้ยพอเดียวกันเลยครับชั้นไหนครับชั้นหนึ่งเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมเฮ้ยแล้วพี่วันนี้ชั้นไหนอะ
เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแล้วตอนแรกสิบเจ็ดใช่ไหมสิบเอ็ดแล้ว
เฮ้ยจากสิบสี่มาสิบเอ็ดอะ
สามแต้มแบบโคตรดีใจเลยครับใช่
ใช่ไหมล่ะยินดีด้วยครับลูกยิงลูกนั้นน่ะคือสวยงาม
โอ้โหบรูโน่แล้วก็คาซิมิโร่อ่ะครึ่งหลังแบบว่าให้ลุ้นหน่อยให้ได้ลุ้น
เออเดี๋ยวมันจะไม่มีสีสันนะสิ
ใช่ผมรู้สึกสงสารเชลซีเหมือนกันนะเปลี่ยนตัวได้แบบ งงงงเป็นไก่ตาแตกเลยอะครับเนาะงงเนาะ
เล่นอะไรของมันวะ
ใช่
อยู่ๆจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเอาหน้าออกเอานู่นเข้าอะไรมั่วไปหมดเลยอ่ะ
เละเทะถ้าผมไม่เหลือสิบคนนะมันเละเป็นโจ๊ก
อันถึงชั้นออกไปแล้วต่อไปเจอครับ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 
เออครับผม สวัสดีครับพี่ดูบอลไหมฮะแมนยูแบบว่าชนะเชลซีอ่ะพี่ได้ดูไหมล่าสุดอ่ะเขาน่าจะนั่งหงอยอ่ะการเปลี่ยนตัวทำให้งงและสับสนมากๆในหัวใจอ่ะสมองสมองอ่ะอาจจะแบบกระทบกระเทือนได้เลยเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยพี่ว่าไหม
ใช่ ถึงชั้นพี่แล้ว
โอ้ยสิบเอ็ดเดี๋ยวรอก่อนผมจะไปชั้นสองสามสี่
แม่งกูทนมานานแล้วนะหินกันอยู่สองคนอ่ะกูเปลี่ยนตัวผิดนิดหน่อยเองคนไม่ก็ปัญญาอ่อนเอาตัวลุกออกเอาตัวรับเข้าแล้วเมื่อไหร่มึงจะได้ยิงบ้าหรือเปล่าแม่งเอ้ยห้านาทีโดนใบแดงกูเหลือจะเชื่อมันกระโดดมาโอ้โหกูนึกว่าจับพนมบ้าหรือเปล่าเอาเนโต้ออกที่นี่ไม่มีตัวลุกเกิดอะไรเป็นการ
ขอโทษนะคะเดี๋ยวขอพอดีมา
โอ้ย
late อะค่ะ
น้องมาเลดมาเลดอะไร
ค่ะ มาเลสกาค่ะ
ไปนู่นเลยรีบคันอื่นเลยไปไกลๆเลย